ต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกนะคะหลังจากตำรวจจังหวัดปราจีนบุรีค่ะต้องไล่ล่าคนร้ายที่ซิ่งกระบะประกบยิงทหารดับหลังจากที่มีการขับยิงแบบนี้ต่อเนื่องมาถึงสิบกิโลเมตรค่ะ ตำรวจและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบริมถนนสายสามห้าเก้ามุ่งหน้าสระแก้วเพื่อค้นหาปลอกกระสุนที่คาดว่าจะร่วงตกในจุดเกิดเหตุที่รถกระบะของสิบเอกเอกรัตน์เสืออ่ำอายุ ยี่สิบสอง ปีเสียหลักลงข้างทางหลังจากถูกคนร้ายขับรถประกบยิงด้านแฟนสาวของผู้เสียชีวิตอยู่ในอาการหวาดผวาบอกว่าขับรถจะไปส่งแฟนทำงานที่สระแก้วแล้วตั้งใจจะไปลอยกระทงด้วยกันรวมทั้งจะไปแจกการ์ดแต่งงานด้วยปรากฏว่าระหว่างทางมีการขับรถปาดหน้าไปมากับคู่กรณีที่เป็นรถกระบะสีบอลสี่ประตูไม่ทราบรุ่นและไม่ทราบเลขทะเบียนโดยคู่กรณีขับรถไล่ยิงรถร่วมทางกว่าสิบกิโลเมตรคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะคะพอใกล้ถึงจุดเกิดเหตุคู่กรณีก็ได้ยิงปืนมาทางฝั่งตนแต่ว่ากระสุนปืนเนี่ยไปถูกไหล่ของแฟนจนทำให้รถเสียหลักลงข้างทางก่อนที่ต่อมาจะเกิดเรื่องน่าเศร้าแฟนของเธอเสียชีวิตในที่สุดด้านพันตำรวจเอกพงษ์อนันต์รักษาชาติผู้กำกับสภ.ระเบาะไผ่บอกว่าเบื้องต้นมีรถต้องสงสัยอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนี่คือสภาพรถกระบะนะคะคุณผู้ชม
มีรถต้องสงสัยอยู่อยู่จำนวนหนึ่งอะแต่ว่าเรากำลังตรวจพิสูจน์อยู่ พิสูจน์ทราบอยู่ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นที่ว่ามีการยิงเกิดขึ้น
ครับสาเหตุเบื้องต้นก็น่าจากการสอบสวนพยานแล้วน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการขับรถนะปาดหน้ากันไปมานะครับเบื้องต้นนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ทั้งสองคันขับรถปาดหน้ากันไปมาตำรวจฝ่ายสืบสวนได้ลงติดตามกล้องวงจรปิดตามเส้นทางแล้วนะคะเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
ครับ เดี๋ยวคงต้องรอการสอบสวนนะครับว่ามูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุแบบนี้คืออะไรกันแน่